วันนี้เปิดร้านตัดผมนะจ๊ะ ปิดบ่ายสามโมง เปิดบ่ายสี่โมงจ้ะ โอเค สวัสดีจ้า ตอนนี้ตัดผมคนหมดแล้วก็จะเข้าจัดสวนจ้ะ แก้วเจ้าจอมจ้า นี่จ้ะ อันนี้จ้า แก้วเจ้าสอมเจ้าสี อันนี้สวยงามมาก ฉีดยาฆ่าหญ้าไว้แล้ว อันนี้จ้า มีกิ่งพันธุ์ขายนะจ๊ะ กิ่งละหนึ่งร้อยจ้า สิบกิ่งเอาแปดร้อยจ้า ขายถูกจ้า ต้นใหญ่ก็มีจ้า ต้นละสามพันมั่ง หกพันก็มี ต้นละพันห้าก็มีจ้า สั่งได้นะจ๊ะ ล้อมไว้แล้วสองต้นมีจ้า ต้นเล็กกับต้นใหญ่ สองพันจ้า คุณพี่วิเชียรจองไว้แล้ว ขอบคุณจ้า คุณพี่วิเชียรอเนก สวัสดีจ้า